ขอเชิญร่วมงานบุญสืบสานพระพุทธศาสนา บูชาปูชนียาจารย์ทำบุญครบรอบ 24 ปีวันละสังขารหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ในระหว่างวันที่ 5 ถึง 9 กันยายน พุทธศักราช 2567 ณ วัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ และในวันที่ 8 กันยายน 2567 ซึ่งเป็นวันครบรอบ 24 ปี วันละสังขารหลวงปู่สวง ทางวัดจัดให้มีพิธีต่างๆ ดังนี้ เวลา 9 นาฬิกา พิธีบวงสรวงเทพเทวา บูชาคุณหลวงปู่สวง เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เวลา 13 นาฬิกา พิธีมอบทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณรนักศึกษาและไทยชีวิตโคกระบือ บวชเนกขัมมะบารมี ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ท่านที่สนใจสามารถลงทะเบียนบวชได้ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน ทอดผ้าป่าบูชาคุณ 2,567 กอง กองละ 2,567 บาท หรือตามกำลังศรัทธา เพื่อสมทบทุนสร้างอาคารวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา ท่านสามารถร่วมทำบุญได้ที่วัดไพรพัฒนา หากท่านใดไม่สะดวกที่จะเดินทาง ก็สามารถร่วมทำบุญทางออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา เลขที่บัญชี 861 047 4534 หรือธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชี วัดไพรพัฒนา เลขบัญชี 409 098 1855 หรือธนาคารธกส. ชื่อบัญชี วัดไพรพัฒนา เลขบัญชี 020 008 5837 43 ท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ จะได้รับวัตถุมงคลหลวงปู่สวง พร้อมจีวรหลวงปู่สวง ซึ่งทางวัดจะจัดส่งให้ถึงบ้าน หรือท่านมาติดต่อรับด้วยตนเองได้ที่วัดไพรพัฒนาก็ได้ สำหรับท่านที่ร่วมทำบุญออนไลน์ กรุณาแจ้งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ได้ที่ ID Line WATPRIPATANA 0809 หรือค้นหาไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ 099 625 3859 ลายชื่อ มูลนิธิหลวงปู่สวง ส่วนท่านที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพผ้าไตร ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หลวงพ่อพุฒวายโมที่หมายเลขโทรศัพท์ 081 265 9154 เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา หลวงปู่สวงอริยสงฆ์สายเหนือโลกไม่ยึดมั่นถือมั่น ชาวบ้านได้พากันยกย่องท่านว่าเป็นผู้วิเศษแห่งภูตะแบง และเรียกขานท่านว่าเทวดาเล่นดิน หลวงปู่สวงมีเรื่องราวและอภินิหารต่างเล่าขานกันมามากมายจากปากต่อปาก ทำให้ชื่อเสียงบุญญฤทธิ์ของหลวงปู่สวงเป็นที่กล่าวขานมาจวบจนทุกวันนี้ หลวงปู่สวงท่านได้ละสังขารมาเป็นเวลา 24 ปีแล้วแต่ว่า สรีระสังขารของหลวงปู่สวงไม่ได้เน่าเปื่อย ประดิษฐานอยู่ในโลงแก้วภายในบนดบที่วัดไพรพัฒนาตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งจะมีบรรดาศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนพากันมากราบไหว้ขอพรจากหลวงปู่กันอย่างต่อเนื่อง และมักจะได้รับโชคตามที่ขอพรเอาไว้เป็นประจำอยู่เสมอ อย่าลืมทำน้อยทำมากขอให้ได้ทำ